พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 5 ถึงบทที่ 8 แก่นของพระคัมภีร์ สัปดาห์ที่ 4 สามีใหม่ โครงร่างวันเสาร์ เลขโรมันที่ 6 ในฐานะภรรยา เราควรปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ มิใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร บทที่ 7 ข้อที่ 6 1 ในบทที่ 6 ข้อที่ 4 มีสภาพใหม่ของชีวิตเพื่อการดำเนินชีวิตของเรา และในบทที่ 7 ข้อที่ 6 มีสภาพใหม่แห่งวิญญาณเพื่อการปรนนิบัติของเรา วงเล็บ 1 สภาพใหม่ของชีวิตเป็นผลลัพธ์มาจากการเข้าสนิทกับการเป็นขึ้นของพระคริสต์และมีเพื่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา วงเล็บ 2 สภาพใหม่แห่งวิญญาณเป็นผลของการที่เราพ้นจากกฎบัญญัติและเข้าสนิทกับพระคริสต์ผู้เป็นขึ้น และมีเพื่อการปรนนิบัติที่เรามีต่อพระเจ้า วงเล็บ 3 ทั้งสภาพใหม่แห่งวิญญาณและสภาพใหม่ของชีวิตล้วนเป็นผลจากการที่คนเก่าถูกตรึงตาย 2 ทั้งสภาพใหม่ของชีวิตและสภาพใหม่แห่งวิญญาณล้วนเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณนั้น วงเล็บ 1 สภาพใหม่ของชีวิตเกี่ยวข้องกับตัวพระคริสต์เองที่อยู่ในการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งก็คือพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วงเล็บ 2 วิญญาณที่อยู่ในวลีสภาพใหม่แห่งวิญญาณ ชี้ถึงวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเรา ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณนั้นทรงอาศัยอยู่ภายใน ก เราจะปฏิบัติในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ เพราะพระเจ้าทรงทำให้วิญญาณของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ ขอ ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเราล้วนเป็นสิ่งใหม่ ค วิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเราเป็นต้นกำเนิดของสภาพใหม่ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ล้วนสถิตอยู่ที่นั่น ง ทุกสิ่งที่อยู่ในวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเราล้วนเป็นสิ่งใหม่ ในวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเรานั้น ไม่มีสิ่งอื่นใด มีแต่สภาพใหม่ 3. เราจำเป็นต้องตระหนักว่า ในฐานะคนใหม่นั้น เราได้พ้นจากกฎบัญญัติของคนเก่า และได้สมรสกับสามีใหม่ของเรา ซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นแล้ว เพื่อเราจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า และปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ สัปดาห์ที่ 4 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 6 ข้อที่ 4 เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจึงถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยบัพติศมาเข้าสู่ในความตายนั้น เพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิตตามสภาพใหม่ของชีวิต เช่นเดียวกับที่ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย โดยสง่าราศีของพระบิดา โรมบทที่ 7 ข้อที่ 6 แต่บัดนี้เราได้พ้นจากกฎบัญญัติ คือได้ตายต่อกฎบัญญัติที่เคยผูกมัดเราแล้ว เพื่อเราจะได้ปรนนิบัติในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ ไม่ใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร โรมบทที่ 7 ข้อที่ 6 แสดงให้เห็นว่า ในฐานะภรรยา เราต้องปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ มิใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร เราต้องตระหนักว่าในบทที่ 6 ข้อที่ 4 มีสภาพใหม่ของชีวิตเพื่อการดำเนินชีวิตของเรา และในบทที่ 7 ข้อที่ 6 มีสภาพใหม่แห่งวิญญาณเพื่อการปรนนิบัติของเรา สภาพใหม่ของชีวิตเป็นผลลัพธ์มาจากการประสานสนิทกับการเป็นขึ้นของพระคริสต์และมีเพื่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา สภาพใหม่แห่งวิญญาณเป็นผลของการที่เราพ้นจากกฎบัญญัติและเข้าสนิทกับพระคริสต์ผู้เป็นขึ้น และมีเพื่อการปรนนิบัติที่เรามีต่อพระเจ้า ทั้งสภาพใหม่แห่งวิญญาณและสภาพใหม่ของชีวิตล้วนเป็นผลจากการที่คนเก่าถูกตรึงตาย เลิกอ่านข่าวสาร นอกจากนั้น ทั้งสภาพใหม่ของชีวิตและสภาพใหม่แห่งวิญญาณล้วนเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณนั้น สภาพใหม่ของชีวิตเกี่ยวข้องกับตัวพระคริสต์เองที่อยู่ในการเป็นขึ้นของพระองค์ ซึ่งก็คือพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วิญญาณที่อยู่ในวลี สภาพใหม่แห่งวิญญาณ ชี้ถึงวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเรา ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณนั้นทรงอาศัยอยู่ภายใน เราจะปรนนิบัติในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ เพราะพระเจ้าทรงทำให้วิญญาณของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเราล้วนเป็นสิ่งใหม่ และทุกสิ่งที่ออกมาจากวิญญาณของเราก็ล้วนเป็นสิ่งใหม่ วิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเราเป็นต้นกำเนิดของสภาพใหม่ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ล้วนสถิตอยู่ที่นั่น เราต้องเรียนรู้ที่จะฝึกฝนวิญญาณของเราอย่างต่อเนื่อง ในวิญญาณที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเรานั้น ไม่มีสิ่งอื่นใด มีแต่สภาพใหม่ สภาพเก่าไม่ได้อยู่กับวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเรา แต่อยู่กับกฎบัญญัติเก่า กฎข้อบังคับเก่า และตัวอักษรเก่า ดังนั้นเราไม่ควรปรนนิบัติในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร คำว่าตัวอักษรในวงเล็บโรมบทที่ 7 ข้อที่ 6 นั้น เปาโลหมายถึงข้อกำหนดที่เป็นลายลักษณ์อักษรของกฎบัญญัติในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์มีกฎเกณฑ์ ข้อเรียกร้อง และข้อบังคับมากมาย หากเราไม่มีพระวิญญาณ แต่กลับปรารถนาที่จะถือรักษากฎเกณฑ์ ข้อเรียกร้อง และข้อบังคับเหล่านี้ เราก็จะปรนนิบัติพระเจ้าในสภาพเก่าแห่งตัวอักษรที่ตายแล้ว เราจำเป็นต้องตระหนักว่าในฐานะคนเก่านั้น เราได้ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และในฐานะคนใหม่ เราได้พ้นจากกฎบัญญัติของคนเก่า และได้สมรสกับสามีใหม่ของเรา ซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นแล้ว เพื่อเราจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า และปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพใหม่แห่งวิญญาณ เราทุกคนต้องเรียนรู้ว่าจะฝึกฝนวิญญาณของเราอย่างไร เมื่อท่านมาร่วมการประชุมของคริสตจักร จงอย่าไปฝึกฝนความจำของท่าน แต่จงฝึกฝนวิญญาณของท่าน ถ้าท่านฝึกฝนวิญญาณของท่าน ท่านจะนำสิ่งใหม่ๆมามอบให้แก่พี่น้องทั้งหลายได้ ในการพูดข่าวสารก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ถ้าข้าพเจ้าเก็บข้อมูลมากมายไว้ในความทรงจำของข้าพเจ้า และพยายามพูดข่าวสารตามสิ่งที่ข้าพเจ้าจำได้ ข่าวสารนั้นย่อมเก่าแก่ เต็มไปด้วยความเก่าแก่แห่งความรู้ที่ตายแล้ว แต่ถ้าข้าพเจ้าลืมสิ่งที่ข้าพเจ้าจำไว้ และฝึกฝนวิญญาณในขณะที่ข้าพเจ้าพูดข่าวสาร สิ่งใหม่ก็จะหลั่งไหลออกมา ข้าพเจ้ามีประสบการณ์เช่นนี้ในการประชุมพิเศษที่เมืองอีรีน เมื่อปี 1969 ขณะที่ข้าพเจ้ายืนขึ้นพูดในการประชุมรอบหนึ่ง ข้าพเจ้ายังไม่ชัดเจนต่อเนื้อหาของข่าวสารนั้น ข้าพเจ้ายืนขึ้นโดยความเชื่อและฝึกฝนวิญญาณของข้าพเจ้า ทันใดนั้น เรื่องของพระวิญญาณทั้งเจ็ดในหนังสือวิวรณ์ก็ถูกปลดปล่อยออกมา ทุกคนที่ได้ฟังข่าวสารตอนนั้นล้วนสามารถเป็นพยานได้ว่านั่นเป็นข่าวสารที่ใหม่ สด มีฤทธิ์เดช และมีชีวิตชีวา นั่นเป็นวันแรกที่พระวิญญาณที่เพิ่มกำลัง7เท่าได้ถูกเผยออกมา ในฐานะผู้ที่บังเกิดใหม่ที่ได้สมรสกับพระคริสต์ผู้เป็นสามีใหม่แล้ว เราต้องเกิดผลถวายแด่พระเจ้า ทุกสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งที่เราเป็น และทุกสิ่งที่เรามีต้องเป็นตัวของพระเจ้าเอง พระเจ้าทรงเปี่ยมล้นออกจากสิ่งที่เราเป็น เพื่อจะกลายเป็นผลที่เราถวายแด่พระเจ้าเอง เรายังต้องปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในสภาพใหม่แห่งวิญญาณด้วย ไม่ใช่ในสภาพเก่าแห่งตัวอักษร เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกฎบัญญัติอีกต่อไปแล้ว เราถูกปลดปล่อยให้เป็นไทต่อกฎบัญญัติแล้ว บัดนี้เราจึงอยู่ภายใต้พระคุณ โดยมีชีวิตเป็นอยู่ร่วมกับสามีใหม่ และโดยสามีใหม่ของเรา ซึ่งก็คือพระคริสต์